สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนมีมือถือหนึ่งเครื่องที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้จะปิดมือถือปิดเน็ตปิดคอมไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone สามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว MVIP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นถึง 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ 3 เท่าเลย ตัว MVIP จะแพงนิดหน่อย แต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าแน่นอน ใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปของผมได้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหา ร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ผมขอแนะนำนี่เลย ร้านเจ๊น้ำการค้า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน มีแพ็กเกจหลากหลายให้เพื่อนๆเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ รับรองว่าเติมถูกแน่นอน มีช่องทางการติดต่อที่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าทาง LINE แอดเลยก็ได้ เพื่อนๆสามารถทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลย อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเติมเกมมือถือต้องร้านเจ๊น้ำการค้าเท่านั้น เอาละครับผม สวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangch Channel นะจ๊ะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมมิวดาบแห่งโลหิตนะฮะตอนนี้ก็ตัดอยู่ตัดคลิปมามันก็เป็นฉากนี้ใช่ไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเล่นได้ถึงเลเวล200 แล้ว ผมกำลังจะอัพคลาสครับผม <coughs> มันมี 2 คลาสให้เลือกมีSorcerer กับ Wizard ผมว่าผมจะเล่นเป็นอะไรดีอะ จะเล่นเป็น Wizard ดีไหม Sorcerer มิติ Sorcerer พิษร้าย ผมเล่นเป็นตัวนี้ดีกว่า ฝั่งนี้ดีกว่านะ โอเค ผมยืนยันปุ๊บ อ่ะ แล้วก็มิวตัวนี้เนี่ย <coughs> ผมเล่นมาประมาณ 2 วันแล้ว เดี๋ยวผมจะมารีวิวคร่าวๆให้เพื่อนๆนะ ที่อยากเข้ามาลองเล่นมิวดาบแห่งโลหิตนะ ที่มันเพิ่งจะเปิดมานะ ก็เกมนี้นะ ถ้าจะให้พูดแบบง่ายๆเลยคือ มันคือมิวอีอะไรสักอย่างอะแต่ว่าแค่เปลี่ยนรูปแบบเฉยๆมิว ไอ <coughs> ที่ผมรีวิวแต่ก่อนอะมิวอีโปเชียลอะไรนั่นน่ะ นั่นแหละเหมือนกันเลยครับผมเกมนี้ เข้ามาเล่นแล้วเหมือนกันเลย แต่ว่ากราฟิกอ่ะจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะกราฟิกของเกมนี้จะแตกต่างกันนิดนึง แต่ว่าระบบทุกอย่างอ่ะเหมือนกันเลย ระบบเหมือนกันเลย แต่แค่เปลี่ยนกราฟิก เหมือนกราฟิกของเวอร์ชันนี้จะด้อยลงมากว่าภาคนั้นไม่อลังการเท่าภาคนั้น แต่ถามว่าสนุกเหมือนกันไหมผมว่าก็สนุกเหมือนกันนะ เหมือนภาคนี้จะปรับมาให้บางอย่างเนี่ยง่ายกว่านะฮะแล้วคนเล่นเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าภาค e p o c i a l อะไรอันนั้นอีกนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละวันเนี่ยมันมีอะไรให้เราทำบ้างในเกมนี้ ก็ ถ้าใครเคยเล่นมิว มาก่อนไอ ที่ผมเคยรีวิวมาก่อนง่ายเลย มันจะไม่เหมือนมิว Ascension นะ มันจะไม่เหมือนกันเลยอ่ะระบบในเกมก็จะมี Quest หลักเดี๋ยวเรามาดูที่ quest หลักก่อนมี quest หลัก quest รองให้เราเดินไปเรื่อยๆเดินตาม quest ไปเรื่อยๆครับผมก็คือเนี่ย quest เขาจะให้ทำอะไร quest หลัก quest ย่อยเห็นไหม quest หลักตอนนี้เนี่ย quest หลักคือต้องการให้ถึงเลเวล250ถึงจะทำต่อได้หลังจากนี้ <coughs> หลังจากที่ quest มันตันแล้วเนี่ยเราไม่สามารถทำต่อได้เราต้องเก็บเลเวลให้ถึงก็แค่ไปเก็บเลเวลครับผมวิธีการเก็บเลเวลก็ง่ายๆในเกมมิวคือตี monster ตี monster ไปเรื่อยแต่การที่เราจะตี monster แล้วได้ EXP เยอะๆเนี่ยคือเราต้องทำค่า active ในแต่ละวันให้ได้เยอะๆก่อนนี่คือค่า active รายวันนะฮะ หลังจากที่เราเดิน quest เดินอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะมี quest ประจำวันตรงนี้เห็นไหมให้เรากดเข้ามาพอกดเข้ามาเนี่ยเราก็มาดูว่า ในแต่ละวันเนี่ยเขาจะให้เราทำอะไรบ้างเขาจะบอกว่าจำนวนที่เหลือ1ครั้งจำนวนที่เหลือ3ครั้งเราก็ไล่ทำให้หมดครับผมมันจะได้ค่า Active ตรงนี้มายิ่งค่า Active เยอะมันก็จะปลดล็อกไอเหรียญตัวนี้เหรียญตัวนี้จะทำให้เราเนี่ยเข้าไป ตี <coughs> ใน AFK ออนไลน์ได้ไอ AFK ออนไลน์เนี่ยคือจุดที่ทำให้เราได้ EXP เยอะที่สุดเลยนะตอนนี้ผมเล่นมา2วันเนี่ยผมพยายามปลดล็อกค่า Active ให้ได้เยอะๆแล้วพยายามเข้าไป AFK ออนไลน์ มันจะมี AFK ออนไลน์กับ AFK นอกเมือง AFK นอกเมืองก็เป็นอีกจุดหนึ่งในการเก็บเลเวลเหมือนกันแต่ว่ามันจะช้ากว่านะผมแล้วก็อุปกรณ์ที่หาได้ในเกมคือการตีบอสครับผมมันจะมีบอสอยู่2แบบนะฮะจะมีบอสส่วนตัวตรงนี้ นี่จะมีบอสส่วนตัวบอสส่วนตัวตัวนี้คือเราลงไปตีได้คนเดียวเลยไม่มีคนมาแย่งแล้วก็จะมีบอสโลกบอสโลกตัวนี้ก็เหมือนกับ เป็นบอสที่ทุกคนสามารถเข้าไปตีได้ในแต่ละวันก็จะมีจำนวนครั้งให้เราเข้าไปตีหรือเราจะเติมเงินเพื่อซื้อจำนวนครั้งเพิ่มก็ได้ในการตีบอสโลกการตีบอสโลกหรือว่าตีบอสอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์ drop เห็นไหมอุปกรณ์ก็จะเป็นตามนี้เลยพวกนี้พวกชุดเสื้อผ้าเนี่ยที่จะ drop ให้เราเอาไปสวมใส่ได้นะฮะ แล้วก็จะมีบอสทดสอบบอสทดสอบตัวนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆกับบอสโลกแต่ว่ามันจะเป็น รวมๆกันมันจะรวมบอสอยู่ในที่นั้นคือเราต้องไปแย่งกับคนอื่นตีคือเราต้องเป็นคนตีตายเท่านั้นนะถึงจะได้สิทธิ์ในการ drop item นะฮะคือถ้าหรือไม่เราต้องไปแบบปาร์ตี้นะฮะแล้วไอในบอสทดสอบเนี่ยก็จะมีคนอื่นมาสามารถมาตีเราได้ด้วยนะฮะในบอสโลกก็เหมือนกันคนอื่นก็จะมาตีเราได้ด้วยเหมือนกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมลองไปตีบอสตัวนี้ให้ดูนี่ผมเพิ่งเปิดล็อกเลยไม่รู้ว่าจะตีไหวหรือเปล่า อ่ะลองดูไม่ไหวก็ช่างมัน อ่ะลองเข้าไปตีดูฮะตอนนี้เราเลเวล200แล้วเราอัพคลาสแล้วเว้ยแต่ว่าผมยังไม่ได้อัพ skill อะไรมาเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงนะฮะ เหมือนกันเลย พอเราอัพคลาสเสร็จก็จะมีอุปกรณ์ ลำดับต่อไปให้เราปลดล็อกให้เราสามารถใส่อ๋อมันก็จะ ให้คำ อ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋อนี่เราใส่สิใส่ปุ๊บ ใส่แล้วก็ มีการปลดล็อก <coughs> พอใส่อุปกรณ์แล้วเนี่ยมันก็จะมีการปลดล็อกไอ้พวกเนี้ย ตามลำดับของอุปกรณ์ที่เราใส่เข้าไปเฮ้ย ปึ๊บใส่ครับ ใส่ครับตอนนี้เราใส่ไปก่อนมีอะไรให้ใส่ไปก่อนใช้งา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 น ลำดับอุปกรณ์ก็จะตามนี้เลยมีถึง3ลำดับเลยคือเราอัพคลาสต่อไปเราถึงจะเปิดลำดับเห็นไหมอันนี้เราตีบอสตายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้อุปกรณ์ตามนี้ แต่ไม่ได้สีทองว่ะไอ้สีทองอ่ะมันแค่มีโอกาส drop นะฮะเขา โชว์ให้เราดูเนี่ยตรงเดี๋ยวนะ เนี่ยที่เขาโชว์ให้เราดูตรงเนี้ยมันคือเป็น โอกาสที่มันจะ drop ของพวกนี้ได้ของพวกนี้คือถ้าเราได้ตรงสายนี่ก็ใส่ได้เลยแต่ถ้าไม่ได้ตรงสายสามารถเอาไปขายได้ แล้วก็เกมนี้มีระบบตลาดกลางด้วยนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมีการซื้อขายเพชรอะไรหรือเปล่าคือถ้ามันมีคนเล่นเยอะๆอาจจะมีการซื้อขายเพชรในเกมได้นะสกุลเงินที่เราใช้ก็จะมี2สกุลเงินคือสกุลเงินที่1คือเงินตัวนี้ เงินที่ใช้ในเกมนะสกุลเงินตัวนี้สกุลเงินตัวนี้เนี่ยคือ เอาไว้แบบตีบวก สร้างไอเทมนู่นนั่นนี่ก็จะใช้สกุลเงินนี้แต่สกุลเงินนี้ก็ไม่ค่อยมีค่าอะไรมากหรอกคือแป๊บเดียวมันก็หาได้เยอะแยะแล้วแต่สกุลเงินที่สามารถเอามาใช้ หลอมอุปกรณ์เอามาใช้ซื้อขายในตลาดกลางก็จะเป็นสกุลเงินนี้สกุลเงินเพชรเอาง่ายๆถ้าเคยเล่น Mu E Potial จะเข้าใจว่าสกุลเงินพวกนี้มันทำงานยังไงแต่ถ้าใครไม่เคยเล่นก็ตามนี้เลยสกุลเงินนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรมากมายเดี๋ยวมันก็ได้ของมันมาเองเยอะแยะแต่สกุลเงินนี้เนี่ยมีค่ามากๆเลยสามารถเอาไปซื้อของในตลาดกลางได้นะฮะแล้วก็เอาไปหลอมไอเทมต่างๆคือหลักๆเลยคือต้องเก็บสกุลเงินนี้ให้ได้เยอะๆนะฮะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูระบบตลาดกลางกันระบบตลาด มันชื่อว่าประมูลนะฮะเรากดเข้ามาที่ประมูลนะครับผม มันก็จะมีไอเทมเอามาตั้งขายซึ่งผู้เล่นอื่นเนี่ยก็จะเอามาตั้งขายได้ถ้าเราอยากได้อะไรเราก็สามารถมากดซื้อได้นี่อย่างตัวนี้ผมยังไม่มี ใช่ไหม เราสามารถ rebirth 1ผมยังไม่มีแหวนตัวนี้เราสามารถเสนอราคาไปได้หรือซื้อได้เลยถ้าเราเสนอราคาเราต้องมาแข่งกับราคากับคนอื่นถ้าเรากดซื้อเราจะต้องเสีย 2,700 แล้วก็ได้ไปเลยแล้วผมกดซื้อให้เลย ปรับนี่เห็นไหมผมได้แล้วแล้วก็กดเช็คดู แล้วกดใส่ได้เลยฮะนี่ผมก็ได้แหวนมาแล้วก็ปลดล็อก ปึ๊บ เป็นไง เดี๋ยวผมขอไปเปิด skill ก่อน เอ้าทำไมไม่เปิด skill ให้ระบบตลาดกลางก็จะประมาณนี้ถ้ามีใครเนี่ยมาขายผมซื้ออีกอันนึงเพราะว่ามันใส่แหวน2อันถ้ามีใครขายของสีทองเนี่ยมันจะขึ้นแจ้งเตือนให้เราเลยนะว่าเราขายของสีทองของสีทองถ้าเป็น rebirth 0เนี่ยขายได้ 30,000 นะแต่ว่าถ้าเป็น rebirth 1เนี่ยผมไม่รู้ว่าขายได้เท่าไหร่ก็ลองไปฟาร์มกันดูตอนนี้เกมเปิดมาได้ 4-5 วันแล้วมั้งก็เพิ่งเปิดเลยนะตอนนี้ผมก็เล่นมาจนเลเวล200แล้วผมว่าค่อนข้างที่จะสนุกนะคล้ายๆมิวโออีโพเชียลเลยแต่ว่าผมว่ามันรู้สึกสนุกกว่าเพราะว่ามันง่ายกว่าเราเคยเล่นมิวอีไอ้นั่นมาแล้วใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่ามันก็สนุกแหละแต่มัน ก็ยากไปนิดนึงแต่พอมาเล่นในนี้รู้สึกว่าง่ายกว่าโดยการที่เราอ่ะไม่ต้องเติมเยอะขนาดนั้นก็สามารถหรือว่าเราอาจจะเข้าใจรูปแบบการเล่นแล้วเราเลยคิดว่ามันง่ายกว่าก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวนี่เนี่ยบอสโลกเดี๋ยวผมลองไปตีบอสโลกให้คุณผู้ชมดูนะ ก็นี่แหละผมมารีวิว ให้เพื่อนๆดูประมาณนี้สำหรับผมว่าเกมนี้เนี่ยผมชอบกว่ามิว IE นั่นนะ E p o t i a l อะไรนั่นนะคือมัน เอฟเฟกต์อลังการมันภาพมันสวยกว่าก็จริงแต่ผมรู้สึกว่าภาพแบบนี้รู้สึกเล่นง่ายกว่านะ <laughs> ภาพแบบนี้รู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกที่เล่นง่ายแล้วก็สบายตามากกว่าไอมิวตอนนั้นอะมิวตอนนั้นคือภาพมันสวยมันเอฟเฟกต์เวอร์วังอลังการก็จริงแต่ว่า รู้สึกว่ามัน ไม่รู้สิผมชอบแบบนี้มากกว่า แล้วก็มาล่าบอสนี่ฮะบอสโลกเห็นไหมไม่มีใครมาตีกับเราเลยเราปลุกขวัญ นี่เห็นไหมที่ผมบอกว่า ไอ้สกุลเงินนี้เนี่ย มันจำเป็นกว่าเพราะว่าไอ้ buff ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นมิวอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ผมเล่นมาก่อนหน้านี้มันต้องใช้เงินในเกมไอ้ที่มี10กว่าล้านน่ะในการปลุกเพิ่ม buff แต่นี่มันคือมันใช้เพชรตรงนี้เลยในการเพิ่ม buff นะฮะมันก็เลยทำให้ไอ้เพชรตรงนั้นอ่ะค่อนข้างที่จะจำเป็นกว่าเห็นไหมมีคนมาแย่งเราตีแล้วตอนนี้ โอ้เขาจะตีทันเราไหมเนี่ยเรา damage ไป 1M แล้วนะเรากด ขอช่วย guild damage อ่ะก็แย่งกันไปตีไปเรื่อยฮะอ่ะนี่เห็นไหมระบบหลอม item พวกนี้เนี่ยมันก็จะเก็บพวกเพชรพวกอะไรเงี้ยมาหลอมปึ๊บเห็นไหมเราเก็บครบจำนวนมันก็สามารถกดหลอมได้เลยนี่กดตีบวกปึ๊บปึ๊บปึ๊บคือตีบวกเนี่ยเรามันไม่ได้ติดที่อาวุธนะมันติดที่ตัวละครเราคือเราตีบวกไปเลยเราได้อะไรมาเราก็ตีบวกไปเลยเพราะว่ามันติดอยู่ที่ตัวละครเราอยู่แล้วนะฮะเราใส่อุปกรณ์ใหม่มันก็จะบวกเท่าเดิมมาแหละเราไม่ต้องไปซีเรียสนะเราตีไปเลยฮะ ตีไปตีไว้ก่อนแหละ ตีไว้ตีไว้ ให้มันเก่งๆไว้ก่อน แต่ว่าตอนนี้เราต้องหาอุปกรณ์ Rebirth 1มาใส่เพิ่มแล้วไอ้เวอร์ชันนั้นอะเราเล่นถึง Rebirth 3แล้วเว้ย แต่ว่าเวอร์ชันเนี้ยเอ้ยเราเล่นถึง Rebirth 2แต่ว่าเวอร์ชันเนี้ยอยากจะเล่นให้ถึงสัก Rebirth 3ไปเลยนะเอาให้สุดๆเลยไหมภาคเนี้ยภาคนั้นผมล้มเลิกไปก่อนเพราะรู้สึกว่ามันเริ่มยากแล้วผมเริ่มไปไม่ได้แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือเซตหรอ อู้ อ๋ออันนี้คือ Rebirth 1ถ้าใส่เต็มอ๋อเขามีแบบว่ารีวิวให้ดูด้วยนะว่าเนี่ย Rebirth 0 Rebirth 1ถ้าเราใส่เต็มก็จะประมาณนี้ โอ้อันนี้ Rebirth 2ถ้าใส่เต็มประมาณนี้มีถึง Rebirth 4 Rebirth 5มี Rebirth 6เลยเหรอ โอ้โห โคตรเท่ว่ะ เวอร์ชันนั้นนะผมเล่นเป็นสายดาบผมรู้สึกว่าดาบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสู้ใครไม่ค่อยได้เลย อ้าว โดนเขาแซงแล้ว damage แสดงว่าเขาโหดกว่าผมเยอะเลย เวอร์ชันนี้ผมก็เลยมาเล่นเป็นสายเวทนะ เดี๋ยวตีไปก็จะตายแล้ว อ่ะได้ที่2ก็ได้ไม่เป็นไร มาดูว่าเราจะ drop ได้ของสีทองไหม ตายแล้วฮะ drop ได้อะไรฟึบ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 ดูดเข้ามาหมดแล้วมีไหมสีทองไม่มีสีทองอ่ะแต่มีสีม่วง มีสีม่วงของตัวเองก็ได้อยู่นะเราก็มาใส่เองก็ได้ครับผม นี่ปึ๊บใช้งานเก็บไว้เอง เก็บไว้เองเหรอ อ๋อสีม่วงรองเท้าเรายังไม่มีนี่เราก็ใช้สิ ใส่เข้าไปเปิดใช้ปึ๊บ มีอะไรที่เรายังไม่มีอีกไหมไม่มีว่ะ โคตรเท่อะ ปึ๊บเพชรเนี่ยเพชรนี้เรามี 80,000 กว่าแล้วตอนนี้เหมือนเขาแจก เพชรเพิร์ดอะไรมาให้เราแบบใช้อะเยอะมากตอนนี้อะไรอีกอะที่ยังไม่มีโล่เลอร์มีไหม หมวก มันก็ เนี่ยนะ อ๋อสัตว์เลี้ยงยังไม่มีสัตว์เลี้ยงขั้นที่2นี่ไปเปิดใช้สิ เปิดใช้ยังไงอ่ะซื้อ 12,000 ซื้อเลยสิ เปิดใช้ เรียบร้อยสัตว์เลี้ยง แล้ววิวัฒนาการ รวมวิญญาณคืออะไร เอาไว้ก่อนนะเราเปิดมันไปอย่างนี้ก่อน นะฮะ แล้วมันมีปีกด้วยขั้นต่อไปมีปีกเราต้องเลเวล250โอเค โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับ มิวดาบแห่งโลหิตนะฮะใครอยากเล่นลองโหลดมาเล่นได้ผมว่าสนุกดีนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายกว่าไอมิวอีโพเชียลอีกนะเกมเวอร์ชันนี้สนุกมากๆเลยแล้วเกมก็เพิ่งเปิดด้วยหมายถึงว่าถ้าเราโหลดมาเล่นเนี่ยก็ไปหาเล่นเซิร์ฟใหม่ๆที่เซิร์ฟมันเพิ่งเปิดมันมีหลายเซิร์ฟอารมณ์แบบโยกังเลยถ้าผู้เล่นเยอะมันก็จะเปิดเซิร์ฟใหม่ไปเรื่อยๆเราหาไปเล่นเซิร์ฟใหม่ๆเพื่อที่ให้มันทันคนอื่นดีกว่านะฮะแล้วก็เกมนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะ เล่นเพลินดีอ่ะผมว่ามันเล่นเพลินดีเราไม่ต้องคิดอะไรมากเกมพวกนี้ ถ้าเราไม่เป็นสายสุลต่านหรือสายอะไรเราเล่นให้มันสนุกสนุกก็พอแล้วก็เวอร์ชันนี้ผมคิดว่าสนุกกว่าเวอร์ชันที่แล้วอีกแล้วก็เดี๋ยวผมจะขอลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวมารีวิวให้คุณผู้ชมดูว่าเล่นไปแล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็ ผมเติมไปแล้วนะตอนนี้35 บาทแค่นั้นเองเติมแค่35 บาทเท่านั้นเองนะก็ได้อาวุธอันนี้มาก็รู้สึกว่าเนี่ยได้อาวุธเนี่ย แล้วก็ฉายาก็รู้สึกว่ามันเล่นค่อนข้างที่จะ โอเคกว่านะเติมแค่35 บาทเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ไปละบ๊ายบาย